กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด วันนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายธนเดช นพนอม ขอเปล่งวาจาสาธยายพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บัณฑิต หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสะสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวอรหันเตหิสัจจหิกโลตะ กะจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยสันนิปติตาโหนติทะภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตานังเออภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวัตปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะสังคันติ อัตโค อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุสกะ อุชุกัมมกังสุสารทิวะเนตานิคะหิตวะอินทริยา นิลักขันติปันทิตาติ อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคิลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอ ปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริโปเลสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิพุทเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะทาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนา อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิไมหัง เอตะระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิลิคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันนีนา โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสันนะมนาวิลาภิญโยสัตปัญญสเต ปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอามันตยิสทธาสาวเกสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทวิกโวเตจะอาตาปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกส ตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสามัทัส สานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหงตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเยโวหังกิตยิสามิขีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสะ วะยักขาภุมมากปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังชาสหสาหิมาวตา ยักขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวานังอิเจเตโสระสะสหัสสา ยักขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโลลาชาไคโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิลุปาสติกุมพิโลลาชาไคโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทัตระโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุจจารันอุตตรันตทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทราระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันรมานาอัตถังสุ วเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิคาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิตูสะ วิตูจะวิตูโตสหะ จันทโนกามเสโทกินนุ จะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะทะเทวะสูโตจะมาตริจิตตเสโนจะกันทัพโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหยาสหราชุภิโมทมนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐคูภาณสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนทะ เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชะปิ ปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเต วนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะราชานมาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตา วชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิ ตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนการกัญจามหาพิสมะอสุราธานะเวคสาวาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวา ภะลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุงสมาโยมห ทานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวยัสสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงเวนนะสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสโกปาคะสุรินทโทปุรินทโททัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิลิคาลิวะอริตกาจะโลชาจะโอมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปตูสิกาอาคูอาคูมโนปตูสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลาคามหาปาลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสกายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกกากะลุมหาอรุณาอาโคเวคะนาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาโคเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาหาละคชามิสกาจยสัสสิโนทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาโคอะทาโคปะระนิมิตาทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหสพัมมโรกานังมัตมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสธาอิสราอาโคปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหะสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธะถาลาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปะริวาเรถะ <coughs> มาโวมุญจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาบาวุสโกเมโค ทะนะยันโตสวิชชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ อภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตมาระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุธาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธัมมิกาเตชะปิสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสวมนุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมมชัยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินทินทิชยชยกคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนาเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทุก ชยชยคัจฉคนนตุลงสุกลผู้ชงสีหพยคติปาชยชย วรุณมุข มุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะ สุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกลาลัญญาภวัคเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุระพุชะเตชา ชยชยพัมมาธนาคา ทัคนา ชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัตวิงสาพังชยชยอรหันเต อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยปัมมาสุลักโข ชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจัน ปะโคจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตโย จะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตถโก อัฏฐาลสะมหาเทวาสิทธิตาปะ สะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพะ สัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะ ปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะชย โหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรสสจะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมรสสจะปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตา ชัยยตถาสัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยัตสุชยมังคะเล อปลาชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังบัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเถ ปทักขิเนเตอัตลัตถาสุขิตาวิรุณหาวิพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโต เยเทวาอสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลคันตุสัพพสัตตานังลคันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพ ปุเรนตุมโนราธายุตตากาเรปวสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุ จะสัพพทากายาสุขัง จิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกัสสะอารเมตัตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุ ภะคะวะโตปัจจัสโสสุงภะคะวาเอตทะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตติตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเพติปตาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมขตวาอาจิกติเทเสติปัญญเพติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเพติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคเมยนะปัตตนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัม ปะเอนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนังจโยธัมมังตถาตตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการเบียดเบียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคติมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไปเที่ยงเกิดขึ้นขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาชิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะอเปตวิญญาณนุขันปัสจากวิญญาณชุดโทอันก่อทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงกลังยีว่าประดุจดังว่าต้นไม้และต้นพืชนิรัตทั้งห้าประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาปัจฉิตวานิโรชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจามะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวิหังมะลิสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอสสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงท่าเนอธิกตาทิคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพปิสัสสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพนกตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัมมาตินังสัมมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาถาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรเตหิงเตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะโพตาสุกิตาภวันตุเตชลาภิชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปจิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกาโลนตุสังขยังชาตุจิรังจตังธัมโมธัมมทารังจัปพลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะ จะอัมเหรขันตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันตุกาเลเทวอุวสันตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ